ยายลีก็ผลิตยาเส้นอีกแล้วนะครับผมผลิตอีกแล้วนะครับ
หมูหยัง
ปลูกสิบ
ช่วยแล้วก็ว่าแห้งฟ้าข้ามากกับว่า
ปลูกสิบกว่าต้นก็ ใช้ได้อย่างนานเลยนะครับผม ก็
แบบเปิดไว้ปุ้ยเหรอ
ทำได้ตลอดเนาะ ซอยเส้นเล็กดีนะครับผมเดี๋ยวก็
โอ้ยหนูว่าคุณก็หาเอาหากูกว่า
เอ่อยา กึ่งเมากึ่งไม่เมา ยาสูบบ้านๆ
เอาไว้หน่อยใจก็เต็มที่
บ่มไว้ไปกี่วันแล้วเนี่ย
โอ้ยอ่าปลาคือนึง
บ่มบ่มใบไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับผม ยานี่เหนียวดีนะครับเหนียว ยาบ้านๆ ของยายบูนหมดแล้วมั้ง
สามถุง
อ๋อยายบูนถอนทิ้งหมดแล้วนะครับผม หม่อมแม่ครับอันนี้คือหม่อมแม่ อ่า นี่คือยายบูนนะครับยายบูนหม่อมแม่ทำทองนะครับ อันนั้นคือยายลีนะครับผมคุณยายลีนะครับแม่ของเจวันนาเขา นะครับ ก็ ยายลีเป็นคนขยันนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะไปถอนอะไร ผักขมให้เป็ด ซอยยาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปสวนในไปถอนหญ้าถอนอะไรอีก จะแม่นเพิ่นมันนะครับ
เอาไปถอนอ่ะ ไปนะ
ได้แก้หรือยังนี่
ยังคือว่ามาให้ก็ยืมมาก็ถือมาให้ไงก็ยังเลี้ยงเขาก็เบิกมากก็เสียหาย
นั่น ได้แก้ยัง อืม เอาเบียร์บ่
เอาเบี้ยเขาจะป้านะ
อ๋อเบียร์กับสปายนะครับผมอืม ยายลี บอกว่าให้ไปจัด
ป้ามาหายกูสองขวดเอาเบี้ยมาหายสองขวด
โอเค
สอง
โอเคครับผม
ประมาณยังสอง สองคือฝาคือนั่งบน เดี๋ยวกูเอาหาย
เดี๋ยวไปจัดให้นะครับเดี๋ยวไปจัด
หายว่ามาหายไว้อะ
ไปจัด ให้ก่อนเพราะเนี่ยร้านค้าก็อยู่นี่นะครับ ร้านค้าก็อยู่นี่เดี๋ยวเราก็เดินไป จัด ให้ สองยาย จัดเครื่องดื่มให้สองยายก่อนแก้ความดัน อุ้ย <coughs> ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ